ถ้าคุณกำลังมองหาไมโครโฟนชนิด dynamic สำหรับจ่อเสียงเครื่องดนตรี ที่ใช้ได้ครอบจักรวาลตั้งแต่งานสตูดิโอ งานคอนเสิร์ต งานแสดงสดต่างๆ แล้วก็broadcast ถ้าคุณนึกไม่ออกจริงๆ Shure SM57 <laughs> รอคุณอยู่ครับ ที่ผมหัวเราะเนี่ยเป็นเพราะว่า แม้ว่า 57 เนี่ย มันจะเป็นไมโครโฟนครอบจักรวาลที่เป็นมาตรฐานวงการ ทุกคนย่อมรู้จักและนึกถึงเสมอ แต่หลายคนก็ไม่ได้ชอบเสียงของมันเท่าไหร่ครับ เพราะว่าภายใต้เสียงเบสของมันเนี่ยที่มันอุ่นมันหนา มันไม่ได้ลงลึกและหลายครั้งเวลาที่เอาไปจ่อชิดกับเครื่องดนตรี เบสมันกลับบวมครับทำให้เครื่องดนตรีบางประเภทไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่เช่น กีตาร์ไวโอลินอะไรประมาณนั้น ต่อไปเลยครับก็คือเสียงแหลมเนี่ยมันไปสุดที่ประมาณ 15,000 เฮิรตซ์มันรับรายละเอียดเสียงแหลมได้ไม่มากพอถ้าเกิดว่าเราเอาไปใช้กับพวกของเล่นต่างๆ ที่มีเนื้อหาเสียงแหลมด้วย แม้ว่ามันจะจับย่านอื่นได้กำลังดี แต่ว่าเสียงแหลมเนี่ยมันจะหายไป Attack ความคมชัด Accent สำเนียงมันก็หายไป นี่ยังไม่รวมถึง Resonance ที่อยู่ในช่วงประมาณกลางแหลม ซึ่งหลายคนเนี่ยพูดกันว่าแม่งแผดด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของตัว Audix i5 Audix i5 เนี่ยมันทำขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาของ SM57 จนเกือบหมดเลยครับ ตัว body ของมันเนี่ยดูทนทานกว่า มีตะแกรงมาให้เรียบร้อยเมื่อเทียบกับ cab พลาสติกของ SM57 ตัวมันครับเบสลงได้ลึกครับ Proximity Effect สวยงามกว่าเยอะ กลางแหลมเนี่ย Resonance แทบไม่เหลือเลย แล้วก็ย่านแหลมเนี่ย smooth ครับ แม้ว่ามันจะเก็บได้ดีกว่า 57 เล็กน้อย แต่มัน smooth กว่า แล้วก็สามารถดึงเอาสำเนียงเครื่องดนตรีออกมาได้มากกว่า แต่มันก็ยังมีcatch ครับ ตัว Audix i5 เนี่ย มันแพงกว่า 57 ประมาณ 1,000 กว่าบาท อย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็ต้องมีประมาณ1,000แล้วล่ะครับ ใช่ มันก็เลยทำให้เปลืองเงินในกระเป๋าของคุณอยู่ไม่น้อย ตัวนี้ครับ Audio Technica ATM 650 มันอยู่ตรงกลางพอดีระหว่าง Shure SM57 Audix i5 ทั้งในเรื่องของวัสดุ ทั้งในเรื่องของราคา ทั้งในเรื่องของคุณภาพเสียง และในวิดีโอบล็อกตอนนี้ ผมจะมารีวิวให้คุณได้ดูกันครับ อันดับที่ 1 เรามาดูเรื่องของวัสดุกันเลยดีกว่า Audio Technica ATM 650 เนี่ยครับ body ของมันทำมาจาก zinc alloy ก็แน่นอนแหละว่าไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยโคตรชอบเลยในเรื่องของสีที่ใช้ คือ Audio Technica เนี่ยไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟนอะไรก็ตาม ลักษณะของเนื้อสีที่ใช้ โทนสีที่ใช้ มันค่อนข้างส่องกับไฟแล้วสวยงามครับ อย่างตอนนี้คุณก็น่าจะพอเห็นว่าส่องมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ดำขลับ มันจะสะท้อนออกมานิดนึงทำให้มันดูแล้วดูแพงครับทำให้ดูแล้ว luxury มากขึ้น ต่อไปที่บริเวณตูดไมโครโฟนครับ เราจะเห็นเลยว่ามันมีพื้นที่ซึ่งเป็นสีเทาอ่อนๆ สีเทาอ่อนๆเนี่ยครับ มันไม่ใช่zinc alloy นะครับ มันเป็นพื้นที่ที่เป็นวัสดุผิวยาง ผิวยางตัวนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรตอนแรกผมก็งงจนกระทั่ง ผมได้ลองเสียบมันเข้าไปในขาตั้งไมค์แล้วรู้ว่า มันช่วยให้ไมโครโฟนไม่ตกลงพื้นครับ เพราะว่าผิวยางเนี่ยมันฝืด มันก็จะไปเกาะกับคอจับไมค์ได้มากขึ้นนั่นเองถือว่า Audio Technica เขามองเห็นถึงปัญหาตรงนี้ แล้วก็พยายามแก้ไขออกมาและผมมองว่าแก้ไขได้ตรงจุดมากๆ ไอ้ตูดที่เป็นยางเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กับคอจับไมค์ของ Audio Technica คุณจะไปใช้กับคอจับไมค์ของใครก็ได้ ขอแค่ว่าใส่ได้พอดี มันก็จะแน่นกว่าเดิมอย่างแน่นอนอันนี้ work จริง ๆ ครับ ทีนี้ครับตะแกรงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีไอเดียในการทำคล้ายกับ Audix i5 นั่นก็คือทำตะแกรงให้ผอม แต่ว่าให้ยาวครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่คุณเอาไมโครโฟนมุดเข้าไปจ่อในกลองชุด หรือว่าอาจจะเป็นแอมป์กีตาร์เนี่ยมันจะได้มุดเข้าไปได้ง่ายขึ้นนั่นเอง โดยที่ตะแกรงอันนี้เนี่ยวิเศษกว่า Audix i5 อีกนะครับ Audix i5 เนี่ยมันง่ายๆ มันมีตะแกรงแค่ชั้นเดียว แต่ว่าตัว Audio Technica ATM 650 มีตะแกรง 2 ชั้นครับ ข้างนอกครับกันกระแทกมันก็จะสานหยาบหน่อย ชั้นที่ 2 ครับ สานละเอียดหน่อยเอาไว้ใช้สำหรับกันฝุ่นกันนู่นกันนี่ แน่นอนนะครับว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยผมกล้าเอามาพูดให้คุณฟังแบบนี้นั่นเป็นเพราะว่ามันใช้ตะแกรง 2 ชั้นนั่นแหละครับ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ อันดับต่อไปครับ เราก็จะมาดูที่ voice ของไมโครโฟน voice ไมโครโฟนของ Audio Technica เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราดูผ่านๆ เราจะคิดว่าหน้าตาของมันเหมือนกับ voice ที่ขายตามบ้านหม้อ แต่ว่า Audio Technica เนี่ยเขามีดีไซน์ voice microphone มาแบบนี้ตั้งนานแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นของแท้นะครับ ด้านหน้าของ voice ครับ บริเวณของ diaphragm เราจะเห็นเลยว่า มันมีเยื่อ acoustical transparent ก็คือเป็นเยื่อตาข่ายบางๆครับ แปะอยู่อันนี้เอาไว้ใช้สำหรับกันลม กันฝุ่น กันสิ่งแปลกปลอม เหมือนกับ Audix i5 เลย ผมจึงมองเลยครับว่าแค่เรื่องของวัสดุอย่างเดียวเนี่ย ตัว ATM 650 จาก Audio Technica ค่อนข้างที่จะกินขาดแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันราคาถูกกว่า Audix i5 แล้วก็เรื่องของวัสดุเนี่ย มันทำได้ดีกว่า SM57 ส่วนอุปกรณ์เสริมที่เราสามารถนำไปใช้งานได้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็จะมีซองหนังครับ ซึ่งข้างในเนี่ยบุฟองน้ำเอาไว้อย่างนุ่มเลยครับ นุ่มที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้ว แล้วก็มีคอจับไมค์มีแค่นี้ครับ แต่ว่าผมคิดว่ากล่องเนี่ยมันก็ถือว่าเป็น accessories ได้เพราะว่าขอเอาให้ดูก่อนนะ คือเขาตัดฟองน้ำ ให้มัน พอดีตัวไมค์อ่ะเห็นป่ะ กล้องนี้ถ้าไม่เห็นไปดูกล้องนี้ก็ได้มันพอดีตัวไมค์เลยครับถ้าสมมุติว่าคุณต้องพกไมโครโฟนตัวนี้ออกไปใช้งานนอกบ้านหรือว่าใช้ในชุดของงานแสดงสดก็แน่นอนแหละว่าคุณใส่ตัวซองหนังจะดีกว่าแต่ถ้าคุณเป็นสตูดิโอคุณใส่กล่องเก็บไว้มันก็สบายครับเพราะว่ากล่องเนี่ยมีฟองน้ำกันกระแทกตัดพอดีตัวไมค์มาให้เลย เรามาดูสเปคของไมโครโฟนตัวนี้กันดีกว่าครับ Audio Technica ATM 650 เมื่อเทียบกับ Shure SM57 มันก็จะมีความแตกต่างตั้งแต่อย่างที่ 1 ครับ มันมีการตอบสนองความถี่ที่ 80 Hz ไปจนถึง 17,000 Hz เมื่อเทียบกับ SM57 ที่เบสเนี่ยมันลงได้ลึกกว่านะครับ แต่ว่าแหลมเนี่ยไปได้ไม่เท่า แล้วก็มันเป็นไมค์ที่เป็น hypercardioid เมื่อเทียบกับ cardioid ของ SM57 hypercardioid เนี่ยครับจะรับเสียงด้านหน้าแคบครับโฟกัสโคตรๆเลยครับแต่มันก็จะมีโหนกที่ตูดประมาณหนึ่งเช่นเดียวกันคือไมโครโฟนแบบ hypercardioid เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ใช้ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนเป็นจำนวนมากแล้วเราต้องการตัดเสียงข้างเคียงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เสียงที่ได้จากไมโครโฟน hypercardioid เนี่ยมันจะมีโฟกัสพุ่งหน้ามากกว่า cardioid แล้วก็ supercardioid เอาอย่างนี้เลยครับ cardioid เป็นอย่างไรซูเปอร์พุ่งกว่าแต่ hyper พุ่งที่สุดแค่นี้พอครับ ตัว sensitivity ครับก็จะใกล้เคียงกับ Shure SM57 เช่นเดียวกันต่างกันไม่เยอะครับดังนั้นเราสามารถเอาไมโครโฟนทั้ง2ตัวมาวางคู่กันแล้วก็พูดเข้าไปพร้อมกันตำแหน่ง volume ของ pre ไมค์หรือว่ามิกเซอร์ก็น่าจะใช้ gain เท่าๆกันไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ หลักๆแล้วมีเท่านี้ครับไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้ต่อไปคือกราฟการตอบสนองความถี่ครับเราจะเห็นเลยว่าแม่งโคตรงงงจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยดูที่สเปคตัวเลขจะเห็นเลยว่า frequency response ของ ATM 650 จาก Audio Technica มันเริ่มที่ย่านเบสประมาณ 70 Hz ขึ้นไปเมื่อเทียบกับ 40-50 Hz ของ SM57 แต่ว่ากราฟเนี่ยมันบอกอีกอย่างหนึ่งเลยครับคือตัว ATM 650 เนี่ยเริ่ม roll off ความถี่เสียงต่ำที่ประมาณ 150 Hz แต่ว่า SM57 มันกลับกินเนื้อเสียงเข้าไปมากกว่าครับไปเริ่มที่ 200 Hz เป็นต้นไปยังไม่พอครับกราฟของ SM57 เนี่ยมันยังบอกด้วยว่าที่ความถี่ตั้งแต่ประมาณ 4,000 Hz ขึ้นไปมันจะยกขึ้นครับแล้วยกอย่างต่อเนื่องไม่ได้มีหลุมเหมือนกับ ATM 650 ดังนั้น SM57 มันควรที่จะซึบซับซึบซับมากกว่า ATM 650 ผมงงกับกราฟมากๆเลยครับแต่ช่างมันเถอะครับเราเข้าดูผลการทดสอบกันดีกว่าแบบนี้เราฟันธงจากกราฟไม่ได้แล้วครับโดยผมจะเริ่มจาก proximity effect ก็คือปรากฏการณ์เบสบวมเมื่อต้นเสียงเข้าไปอยู่ใกล้กับไมโครโฟนครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนชิดเลยครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ถอยออกมาประมาณ 1 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 และถอยออกมาที่ระยะประมาณ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้ว ซึ่งเป็นระยะปกติของผมครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ตอนนี้ข้างหน้าของผมคือไมโครโฟน Shure SM57 ครับ เราจะมาดู proximity effect กัน แต่ว่าผมขอแจ้งเอาไว้ก่อนเลย ถ้าผมเข้าไปชิดกับไมโครโฟนแล้วมันพรึบพรับ ผมต้องขออภัยด้วยเพราะว่า SM57 ไม่ได้ออกแบบมาให้เราเข้าไปพูดชิดแบบนี้นะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ถอยออกมาที่ระยะ 1 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 และถอยออกมาที่ระยะ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ส่วน Plosive ของ ATM 650 จาก Audio Technica ผมบอกเลยครับว่าจะไม่ทดสอบครับ SM57 ก็ด้วยเพราะว่ามันคือไมโครโฟนที่ใช้สำหรับจับเครื่องดนตรีเป็นหลักดังนั้น ตัวตะแกรงเนี่ยมันจะไม่ได้ออกแบบมาให้ป้องกัน Plosive พรึบพรับอะไรมากมาย ดังนั้นครับ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยใช้สำหรับเสียงพูดก็ได้ ฟังแล้วก็ยังโอเค ขอให้คุณใช้ windscreen ใส่เข้าไป แล้วมันจะหมดปัญหาครับ ผมก็พูดแบบนี้กับ SM57 ด้วยเช่นกันนะครับ มันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน ดังนั้น จึงไม่มีเหตุผลที่ผมจะทดสอบเสียงพรึบให้คุณดูครับ ต่อไปครับ เราจะมาดู off axis coloration กันแน่นอนแล้วว่าตัวนี้เนี่ยเป็น hyper cardioid ดังนั้นที่ 45 องศาเสียงจะค่อยลงเยอะมากครับ แต่ว่าความเพี้ยนของเสียงจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันดีกว่าเมื่อเทียบกับ SM57 จาก Shure ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 และขยับไปที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ Off Axis Coloration ของ Shure SM57 ก็จะเป็นดังต่อไปนี้ครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับมาที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศาครับ ถ้ามีลมเข้าต้องขออภัยนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับไปที่ตำแหน่ง 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 และขยับไปที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ตำแหน่ง 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ตำแหน่ง 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ ก็แน่นอนล่ะครับว่าไมโครโฟน ATM 650 จาก Audio Technica มันต้องใช้ในงานแสดงสดด้วย มันจึงจำเป็นต้องการ handling noise ได้เป็นอย่างดีครับ เสียงจากการจับ เสียงจากขาตั้งไมค์ มันต้องกันได้ไม่อย่างนั้นครึกครักครอกแครกเต็มไปหมดเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ATM 650 จาก Audio Technica มันสามารถป้องกัน handling noise ได้มากขนาดไหน Handling Noise ของ Shure SM57 ก็จะเป็นดังต่อไปนี้ครับ ต่อไปเราจะมาดูความกระชับฉับไวในการตอบสนองต่อคลื่นเสียงของ ATM 650 จาก Audio Technica กันครับ G T G G T G Transient Response ของ Shure SM57 ก็จะเป็นดังต่อไปนี้ครับ G T G G T G และผมจะเงียบให้คุณฟังเสียงต่างๆที่เข้ามา หรือว่าอาจจะเป็น Self Noise ของ Audio Technica ATM 650 ครับ และท้ายที่สุดผมก็จะเงียบให้คุณฟังเสียงต่างๆจาก Shure SM57 เช่นเดียวกันครับ ผลการทดสอบออกมาแล้วครับ พร้อมกับพายุที่มาข้างนอก ลมแรงดีใช้ได้นะครับ ประตูกระจกระเบียงผมเนี่ยแม่งสั่นพับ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 เลย แล้วก็ฝั่งนี้ครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่โถงทางเดินตรงคอนโดผม แต่ว่าเขาปิดหน้าต่างแล้วนะ ไอ้ตรงปลายตึกเนี่ยทำไมมันยังมีวู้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 เป็นลมหมุนอยู่เนี่ยผมยังได้ยินอยู่เลยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าไมค์ตัวนี้จะได้ยินไหมนะครับ เพราะว่ามันเป็น hypercardioid มันรับด้านหน้าแคบมากๆนั่นเองแล้วก็ด้านข้างเนี่ยที่มันออกไปทางประตูเนี่ยเป็นจุดบอดพอดีครับ Proximity Effect ของตัว ATM 650 จาก Audio Technica เมื่อเปรียบเทียบกับ Shure SM57 จะเป็นดังต่อไปนี้ครับ อย่างแรกเลยครับก็คือเรื่องของการมี High Pass Filter คั่นอยู่ในด้ามเพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยไมโครโฟนที่เป็น hypercardioid โดยธรรมชาติ มันจะบวมบึบบับบึบบับเลยครับ ดังนั้น Audio Technica ก็คงจะใส่ High Pass Filter มาในด้ามด้วย แล้วก็เลยเคลมว่าตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ประมาณ 70-80 เฮิรตซ์ขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ผมมองว่าไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากไอ้หยาแรงกว่าเดิมอีก ไมโครโฟนตัวนี้มีความน่าสนใจมากที่ระยะที่ต้นเสียงเนี่ยอยู่ห่างจากหน้าไมค์คือตอนที่ผมเข้าไปชิดเนี่ยครับผมรู้สึกเลยว่าเบสเนี่ยมันล้นออกมาประมาณหนึ่งเลยแม้ว่ามันจะมี High Pass Filter กดอยู่ แต่พอผมขยับออกมาครับที่ 1 นิ้ว ประมาณ 1 นิ้ว ผมมองว่ามันคือ sweet spot โคตรๆเลยครับ คือเสียงของผมเนี่ยมีน้ำมีนวลกำลังดีฟังสบายเบสไม่บวมลงได้ลึก และที่สำคัญก็คือพุ่งมากครับ สมแล้วที่เป็นไมค์ hypercardioid ดังนั้นเนี่ยครับ ผมก็จะบอกเลยว่า ATM 650 จาก Audio Technica เหมาะสำหรับการจ่อกับต้นเสียงที่อยู่กับที่ แล้วก็ห่างประมาณ 1 นิ้วจากหน้าไมโครโฟน คุณจะได้เสียงที่ดีมากๆนะครับ พลังมาเต็ม มวลมาเต็ม กระแทกมาเต็ม เนื้อมาเต็มเลยล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับมาที่เดิมก่อน เปรียบเทียบกับ Shure SM57 ก็จะพูดได้ครับว่า ลงลึกกว่า บวมน้อยกว่า 57 ครับ Plosive อ๋อใช่อันนี้ไม่มีนะครับ เราจะไป off axis coloration กันเลย off axis coloration เนี่ยครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกคุณก่อนนะว่า hypercardioid เนี่ยเวลาที่ผมหันปุ๊บหันปุ๊บเนี่ย คุณจะเห็นเลยครับว่าเสียงของผมมันค่อยลง แล้วก็แทบที่จะหลุดออกไปจาก เขาเรียกว่าอย่างไรดีอะออกไปจาก sweet spot ของไมโครโฟนเลยนั่นคือไมโครโฟน hypercardioid ครับ ดังนั้นเนี่ยการทดสอบนี้เวลาที่ผมขยับไปที่ 45 องศา คาดหวังเอาไว้ได้เลยครับว่าเสียงมันจะค่อยลงมากกว่า SM57 ซึ่งเป็น cardioid แต่ความเพี้ยนเนี่ยสิ เป็นตัวสำคัญมาก และเป็นตัวที่เราต้องดูกันผลปรากฏว่า ที่ตำแหน่ง 0 ถึง 45 องศาเนี่ย color น้อยกว่า 57 ครับ น้อยกว่าจริงครับ แม้ว่าเสียงจะค่อยลงมากกว่า 57 ตามบุคลิกของ hypercardioid แต่ว่า color ความเพี้ยนของเสียง โดยเฉพาะตอนที่ผมสะกดสอเสือซอโซ่เนี่ย มันน้อยกว่า 57 อย่างเห็นได้ชัด ดีมากเลยครับ เวลาที่เราเอาไปจ่อกับต้นเสียงไมโครโฟนตัวนี้จะรับเสียงได้โดยที่แทบไม่เพี้ยนเลยตราบใดที่มันอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนและไม่เกิน 45 องศา ต่อไปครับที่ตำแหน่ง 45-90 องศาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับว่า ATM 650 จาก Audio Technica Roll off หรือว่าค่อยลงเร็วกว่า SM 58 มากเพราะว่ามันบอดสุดที่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ Color เยอะกว่าด้วย เพราะว่ามันลดลงเร็วมาก มันก็ต้อง Color หรือว่าเพี้ยนเยอะกว่า แต่ทีนี้ครับที่ตำแหน่ง 90-180 องศาเนี่ยความแตกต่างของตัวนี้เมื่อเทียบกับ SM57 ก็คือ มันแทบที่จะไม่ roll off อีกแล้วครับ เสียงมันค่อยอย่างคงที่มากๆ ที่ตูดเนี่ยครับ มันจะเหลือความถี่กลางแหลม แล้วก็ขึ้นไปทางแหลมเล็กน้อย แต่ว่า SM57 เนี่ยมันจะเหลือที่ความถี่กลางต่ำแล้วก็ต่ำครับ นี่คือความแตกต่างครับ ดังนั้นเนี่ยครับผมจะบอกได้เลยว่าไมโครโฟนตัวนี้ น่าจะกันหอนได้ดีประมาณหนึ่งเลย เพราะว่าด้านข้างเนี่ยแม่งตัดไปหมดเลยนะครับ เหมาะสำหรับการเอามอนิเตอร์มาวางด้านข้างมากๆ แต่อย่าไปวางด้านหลังล่ะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันอาจจะไปกำทอแล้วก็หวีดเอากลางแหลมกับแหลมขึ้นมาได้ ส่วน handling noise ครับ อันนี้เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกัน คือต้องใช้ความเห็นส่วนตัวของผมแล้วล่ะในกรณีนี้นะครับ เพราะว่าตัว ATM 650 จาก Audio Technica เนี่ย เวลาที่ผมหยิบขึ้นมาแล้วถือไปถือมาเนี่ย เสียงถือครับ เมื่อดูจาก waveform นะครับ มันน้อยกว่า SM57 จาก Shure อย่างชัดเจน แล้วก็เสียงสายนี่ก็เช่นเดียวกัน แต่ปัญหาครับก็คือว่าด้ามของ ATM 650 เนี่ย ข้างในน่าจะกลวง พอมันกลวงแล้วก็ไม่ได้ทึบเหมือนกับ Shure SM57 ถึงแม้ว่ามันจะค่อยกว่า แต่เสียงเนี่ยมันจะเป็นเสียงที่สูงกว่าครับ เวลาที่จับไปจับมาก้องแก้งครอกแครกครอกแครกเมื่อเทียบกับ 57 มันก็จะกอกแกกกอกแกกครอบแครกคือผมก็จะมองว่า 57 เนี่ยฟังแล้วไม่รู้สึกหงุดหงิดมากกว่า ตัวนี้ฟังแล้วหงุดหงิดมากกว่า แม้ว่ามันจะค่อยกว่า แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามครับ เวลาที่คุณใส่มันบนเวทีขอพูดหน่อยนะ คุณก็คงจะต้องเก็บสายดีๆ ใช่ไหมครับ แล้วมันก็อยู่กับที่ด้วย handling noise ก็คงจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นัก และถ้าเกิดเทียบแล้วเนี่ย มันค่อยกว่า Shure SM57 แปลว่ามันก็ทำได้ดีครับ Transient response ครับ อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเร็วกว่า SM57 อย่างชัดเจน เร็วกว่าในที่นี้คืออะไร เวลาที่ผมพูดเนี่ย ผมพูดนู่นนี่นั่นจื้อชื่อกื้อไปแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าความสม่ำเสมอของเสียงการสะกดคำของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอกว่า SM57 SM57 เนี่ยบางคำครับมันจะพุ่งกว่าแล้วก็ถอยกว่ามันแล้วแต่อารมณ์ของมันเลยนะครับผมก็เลยบอกเลยครับว่า Transient Response ของตัว ATM 650 จาก Audio Technica ก็ยังถือว่ากระชับฉับไวมากกว่า Shure SM57 ครับส่วนเรื่องของ noise เนี่ยอันนี้ชัดเจนมากครับตัว ATM 650 เนี่ยรับเสียงรอบข้างเข้ามาน้อยมากถ้าฟังดีๆเนี่ยครับคุณจะได้ยินเสียงของพัดลมด้านหลังมากกว่านะครับแต่ว่า SM57 เนี่ยมันจะรับมารวมๆเสียงพัดลมเนี่ยมันก็จะถอยหายไป เรามาดูเรื่องคุณภาพเสียงกันดีกว่าครับนี่กูลุ้นมากเลยนะครับว่า ประตูกระจกกูจะแตกไหมอะไรอย่างนี้แม่งทุบแรงมากปัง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 ลมนะครับลมพายุทั้งนั้นเลยครับ เสียงเบสครับของ ATM 650 อย่างที่ได้บอกเอาไว้ครับ มันเป็นเบสและกลางต่ำที่สามารถลงได้ลึกกว่า แล้วก็มีความบวมน้อยกว่า Shure SM57 อย่างชัดเจน แต่ว่ามันมีข้อแม้ครับ คุณจะต้องใช้กับต้นเสียงที่อยู่ห่างจากไมโครโฟนตัวนี้อย่างคงที่มากๆ เช่นพวกตู้แอมกีตาร์ พวกกลอง snare เครื่องเคาะต่างๆ อะไรอย่างนั้นที่มันไม่ขยับไปขยับมาครับ ตัวนี้จะทำงานได้ดี และส่วนตัวผมเนี่ยมองว่า sweet spot เนี่ยคือห่างจากต้นเสียงประมาณ 1 นิ้ว คุณจะได้เสียงที่มีพลังครับ มีความพุ่งหน้าครับ แล้วไอ้ความรู้สึกที่ว่ามันแหลมจิกๆนิดๆอย่างที่คุณได้ยินเสียงผมอยู่ณขณะนี้ มันจะกลมกล่อมมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ส่วนเสียงกลางครับมันมีความสม่ำเสมอมากกว่า Shure SM57 เยอะเลยครับ เวลาที่ผมสะกดคำใช้สระอักขระต่างๆเนี่ยมันสม่ำเสมอกว่าเยอะ แต่ทีนี้ครับ โดยรวมเนี่ย ATM 650 จาก Audio Technica จะมีเสียงกลางกลางแหลมที่ค่อนข้างจัดกว่า ค่อนข้าง bright ค่อนข้างสว่างมากกว่า ไมโครโฟนตัวนี้ห่างจากความเป็นธรรมชาติอยู่เยอะครับ แต่ว่ามันเป็นเสียงที่ส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าค่อนข้างสมัยใหม่ ถ้าคุณเอาไปใช้สำหรับจ่อ snare ในพวกดนตรีที่เป็นแนว mass ทั้งหลายเนี่ย คุณก็จะได้เสียงโซ่ที่ค่อนข้างสวยงามมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปจ่อกับกีตาร์เนี่ยก็แน่นอนแล้วว่ามันจะมีสำเนียงโผล่ขึ้นมาทันที เพราะว่าเสียงกลางเนี่ยมันจะ bright ขึ้นมานะครับ สำเนียงมันจะโผล่ขึ้นมา และถ้าเกิดคุณจ่อชิดพอดี ความที่มันแสบหูกัดกัดหน่อยๆ ผมเชื่อว่ามันจะหายไปเยอะเลยล่ะครับ ส่วนเสียงแหลมครับ อันนี้แน่นอนครับ ไปได้ไกลกว่า เก็บรายละเอียดได้มากกว่า แล้วก็ไม่ได้ซึบบาดหูอย่างที่คิดเอาไว้ คือปกติเนี่ยไมโครโฟนที่เป็น hypercardioid เนี่ยเสียงแหลมจะค่อนข้างซึบซับซึบซับนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เลยผมรู้สึกโอเคมาก และถ้าเกิดเราเปรียบเทียบเสียงแหลมกับ Shure SM57 SM57 ชู่ไปเลยครับ ถ้าคุณต้องการเสียงที่ออกแนวแบบสว่างๆหน่อยๆ ฟังดูแล้วเนี่ยสมัยใหม่หน่อยๆนะครับ เหมือนกับมีความเป็นดิจิตอลหน่อยๆ ฟังแล้วสว่างๆ มีชีวิตชีวาไม่ได้dark dark ทึบๆ ตัวนี้ครับ Audio Technica ATM 650 น่าจะทำให้คุณสมหวังได้ไม่มากก็น้อย ราคาของไมโครโฟนตัวนี้ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,400 กว่าบาท มันก็จะใกล้เคียงกับ Shure SM57 ผมก็แนะนำเลยครับว่าให้ไปลองเทียบดูให้ดี ถ้าคุณเคยชินกับเสียง 57 แล้ว คุณจะรู้สึกโอ้ กับ ATM 650 จาก Audio Technica ได้ไม่ยากครับ ไปแล้วครับ แล้วก็สำหรับคนที่ถามว่าซื้อได้ที่ไหน คราวนี้ผมไม่ได้ยืมมานะครับ ผมก็จะให้คุณไปหาเอาเองครับ Search Google เอาครับ เดี๋ยวคุณก็เจอสวัสดีครับ